วันนี้ถือเป็นโอกาสดีของผม ที่จะได้ไปเที่ยววัดโพธิ์ โดยไม่ได้ตั้งใจ พอดีว่าเจ้านายผมมาร่วมทำบุญกับเพื่อนๆที่เรียนด้วยกัน ที่วัดโพธิ์เลยได้มีโอกาสมาเที่ยวชมวัด หลังจากส่งเจ้านายเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยถือโอกาสเดินเล่น ชมความงามของตัววัดโพธิ์ ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับ ตั้งแต่เข้ามาทำงานในกทม ผ่านมาจนเกือบจะยี่สิบปีละ ไม่เคยมีโอกาสได้เข้ามาเที่ยวชมวัดนี้เลย ทั้งที่สมัยแต่ก่อนช่วงที่ขับแท็กซี่ ก็มีโอกาสที่ผมได้ส่งผู้โดยสารต่างชาติอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เคยได้แวะเข้ามาเที่ยวเลย วันนี้เลยถือเป็นโอกาสดี ที่เจ้านายได้มาทำบุญ ก็เลยถือโอกาสเดินเล่นชมความงดงามของตัววัด ทั้งที่บ้านพักก็อยู่ไม่ไกล พอได้เข้ามาในตัววัดถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้ว บ้านเรานี้มีวัดที่สวยงามมากมายอีกตั้งหลายแห่ง มิน่าชาวต่างชาติถึงชอบมาชมเที่ยววัดบ้านเรา โดยเฉพาะวัดโพธิ์ ซึ่งสมัยที่ผมขับแท็กซี่อยู่ ก็มักจะได้เจอผู้โดยสารถามอยู่บ่อยครั้ง ต้องขอบคุณเจ้านายผมจากใจจริงเลยนะครับ ที่ทำให้คนที่ไม่ค่อยได้เที่ยววัดแบบผม พอจะได้มีโอกาสได้เข้าวัด หรือชมความงดงามของวัด ที่เป็นพระอารามหลวง วัดโพธิ์หรืออีกชื่อหนึ่งคือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร และเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทั้งยังเปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศด้วย เนื่องจากเป็นที่รวมจารีตสรรพวิชาทั้งหลายแขนง วันที่ผมมานี้ต่างชาติไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่พอจะมีคนเข้ามาเที่ยวบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ ยังยังเป็นช่วงที่โควิดยังระบาดอยู่ เลยนักท่องเที่ยวเลยอาจจะไม่ได้เยอะมากนัก ซึ่งทำให้ผมพอจะเก็บรูปสวยๆได้หลายรูปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พอดีเจ้านายจะออกไปข้างนอกแล้ว ขอบคุณนะครับทุกๆคนที่กดเข้ามารับชม สวัสดีครับ